สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บมะเขือของเราอีกแล้วนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรทานดีค่ะ มาเก็บมะเขือไปทำอาหารกันดีกว่านะคะ น่ารักมากเลย เด็ดแบบนี้ก็ได้นะคะ กำลังออกดอกอีกเต็มเลยค่ะ ใช้มือเดียว มือหนึ่งใช้ถ่าย มือหนึ่งใช้เด็ดนะคะ เด็ดต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวกิ่งเขาจะหัก ได้แล้วค่ะ หนึ่งลูก นี่อีกหนึ่งลูกนะคะ มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งเด็ด ปกติหนูจะใช้กรรไกร แต่วันนี้ไม่สะดวกเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งลูก มันจะแอบแอบอยู่ใต้ใบค่ะ หานิดนึง นี่ไง แอบอยู่นี่อีกอันนะคะ ลูกหนึ่ง เด็ดไปเลยค่ะ นี่ ได้แล้ว นี่ค่ะ อีกลูกหนึ่ง โอ้ย แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วนะคะ เขากำลังโตเลยค่ะ ออกลูกเต็มไปหมดเลย นี่หน่อยเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ ลูกเล็กๆเนี่ยกำลังออกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เรามีมะเขือม่วงนะคะ แอบอยู่ข้างล่างด้วย พื้นที่น้อยนะคะ ก็ปลูกเบียดๆกันนิดนึง อยากจะปลูกได้หลายๆอย่างเลยค่ะ แต่ว่าพื้นที่เรามีน้อย ด้านล่างนี่ก็จะเป็นกวางตุ้งนะคะ ไม่หวานได้ประมาณ10กว่าวันแล้วค่ะ แล้วก็ทางด้านนู้นก็จะเป็นผักบุ้งจีนนะคะ เราเขาโตก็จะได้เก็บไปทำอาหารค่ะ นี่นะคะ มะเขือของเราที่เก็บได้เมื่อสักครู่นะคะ โอ้โห ได้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่ก็แกงได้หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ ได้ทั้งหมดกี่ลูก 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ลูกเลยค่ะ นี่นะคะ 3-4 วันหน่อยก็จะมาเก็บทีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปแกงหมูกันค่ะ แกงกับหมูนะคะ อันนี้ให้ชมนะคะ ผักกาดเขียวปลีของใหม่กำลังงามเลยค่ะ กำลังสวยเลย ปลูกไว้มีความสุขนะคะ ได้เก็บกินตลอดเลย ไม่ต้องไปซื้อเลยนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมี ลดการทานสารเคมีได้บ้างนะคะ บางทีผักที่เราซื้อมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาฉีดยาบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ ไม่ได้ฉีดยาแน่นอน 100% เลยค่ะ กินผักปลอดภัยนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะ มาเก็บกะเพรานิดนึงนะคะ ไปใส่แกงมะเขือ กะเพรานิดหน่อยปลูกไว้ริมกำแพงหมู่บ้านนะคะ ปลูกไว้ก็ได้ใช้ เราจะไปใส่แกงมะเขือของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็พอกินแล้วนะคะ ตอนนี้ได้วัตถุดิบของเราครบแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปแกงมะเขือได้แล้วค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาแกงมะเขือของเราได้แล้วนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนี่นะคะ มะเขือที่เราไปเก็บจากหน้าบ้าน แล้วก็ผักกะเพราที่เราไปปลูกไว้ข้างริมข้างกำแพงหมู่บ้านนะคะ วันนี้หน่อยจะแกงใส่หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงนี้หน่อยซื้อมาจากจังหวัดตากค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ วันนี้จะแกงแบบสูตรใส่น้ำปลาร้านะคะ นี่ค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ เก็บผักแล้วเราก็มาทำทานได้สดๆเลย หั่นหมูเสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาหั่นมะเขือของเรากันนะคะ ก็หั่นแบบทั่วไปเลยค่ะ หั่นแบบที่เราเอาไปแกงนะคะ แล้วก็แช่น้ำ อันนี้จะแก่นิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะ ยังไม่ทันแก่ดีนะคะ หั่นแล้วแช่น้ำไว้นะคะ ทำกับข้าวทานเองมีความสุขค่ะ แถมเรายังได้ปลูกผักทานเองด้วยนะคะ พื้นที่เล็กๆหน้าบ้าน บ้านจัดสรร บ้านในเมืองนะคะ สามารถแปลงเป็น ที่ปลูกผักได้นะคะ จะปลูกในกระถางหรือจะปลูกบนสนามหญ้าก็ได้นะคะ แปลงสนามหญ้าให้เป็นแปลงผัก พอเราปลูกผักไว้เราก็จะมีผักสดๆได้ทานเองตลอดทุกวันเลยค่ะ ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะ ปลูกไว้หลายชนิดเราก็จะมีผักไว้ทานได้หลายชนิดเลยค่ะ แถมปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปล้างมะเขือเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เราไปแกงมะเขือของเราค่ะ ก่อนเราจะผัดเครื่องแกงนะคะ เราจะใช้หอมแดงลงไปเจียวก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาซอยหอมแดงกันค่ะ มันจะเพิ่มความหอมให้กับเครื่องแกงของเรานะคะ นี่เป็นสูตรของคนบ้านตากนะคะ แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะทำแบบนี้หรือเปล่านะคะ ที่บ้านหน่อยที่บ้านตากอะค่ะ เวลาจะแกงเผ็ดอะไรนะคะ เขาก็จะใช้หอมแดงเจียวลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแกงเราเยอะหน่อย ยิ่งเจียวลงไปยิ่งหอมนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เรียบร้อย แกะเลยนะคะ วันนี้นะคะ เรามีน้ำมันหมูของเราที่เราเจียวไว้นะคะ ไหนก็จะใส่หม้อหูแบบนี้ไว้นะคะ ไว้ใกล้ๆเตาเลยค่ะ เวลาจะใช้ก็ง่ายนะคะ ไหนจะไม่เจียวไว้เยอะ เจียวไว้พอใช้พอประมาณค่ะ เราจะไปเจียวหอมแดงกัน น้ำมันหมูสูตรใบเตยนะคะ ที่ไหนทำไว้วันก่อน ยังใช้งานได้ตลอดเลยค่ะ ใส่หม้อหูไว้ จะเอาไว้ทอดไว้ผัดได้หมดนะคะ เจียวไข่เจียวนี่อร่อยมากเลยนะคะ สำหรับน้ำมันหมูที่เราทำไว้ ทานแล้วหอมอร่อยมากเลยค่ะ เปิดไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วเราก็เจียว หอมแดงของเราลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ หอมแดงเจียวนี่นะคะ มันจะช่วยชูรสให้เครื่องแกงของเราเวลาผัดลงไปแล้วจะหอมนะคะ แล้วก็ น้ำแกงของเราก็จะหวานด้วยค่ะ พอเริ่ม หอม เดี๋ยวเรามาใส่ เครื่องแกงของเราลงไปนะคะ เป็นเครื่องแกงเผ็ดนะคะเพื่อนๆ หน่อยซื้อมาจากบ้านหน่อยที่ตากค่ะ ก็จะมีเจ้าประจำนะคะ ป้าเขาจะทำเครื่องแกงขายอร่อยมากเลย เบาไฟนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ เอาเครื่องแกงไปผัดกับหอมเจียวเลยค่ะ จะได้หอมๆ หน่อยไม่ใส่เครื่องแกงเยอะมากนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงเขาเผ็ดมากเลยค่ะ เจ้านี้ แต่อร่อยเด็ดสุดยอดเลยนะคะ มาทำแกงได้ทุกชนิดเลยค่ะ นะคะ พอเขาเริ่มหอมนะคะ เราจะมาใส่เนื้อหมูของเราลงไปค่ะ นะคะ นี่เป็นมื้อเช้านะคะ ตื่นเช้ามาก็ ส่งลูกรถขึ้นรถตู้นะคะ ลูกสาวจะไปโรงเรียนแต่เช้าเลย เด็กในเมืองเนาะ ตื่นเช้ากันหน่อย ทำกับข้าวให้เขากินเล็กๆน้อยๆก่อนเขาไปโรงเรียน แล้วก็หน่อยก็จะไปดูแปลงผักที่หน้าบ้าน ไปถอนหญ้าบ้าง ไปรดน้ำต้นไม้บ้างนะ <coughs> กลิ่นเครื่องแกงสุดยอดเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ จะได้หอมๆ กะเอาตามใจชอบเลยค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราจะแกงใส่ ปลาร้าด้วย ใส่น้ำปลาให้พอหอมๆ แล้วก็ใส่มะเขือลงไปค่ะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำนิดนึง กะปริมาณแล้วนะคะ เติมน้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ทาน ผงปรุงรส ไม่ทานผงชูรสนะคะ หรือไม่ทานน้ำตาลทรายเราใช้น้ำตาลปี๊บค่ะ บ้านไหนปกติคือจะใช้น้ำตาลปี๊บตลอดเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่ใบกะเพรานะคะ ตบท้ายได้เลย หน่อยก็จะแกงเหมือนที่ปู่ย่าตายายนะคะ เขาทำให้ กินสมัยเด็กๆนะคะ บ้านหน่อยอยู่จังหวัดตากนะคะ อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก คนที่อยู่แถวนั้นนะคะ ก็จะผสมผสานระหว่างคนเหนือกับคนอีสานนะคะ บรรพบุรุษของหน่อยก็จะเดินทางมาจากประเทศลาวค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นลาวทางเวียงจันทน์นะคะ ตอนสมัยอดีต เขาก็เดินทางเดินเท้ามา นั่งล้อเกวียนกันมานะคะ แล้วก็มาลงหลักปักฐานอยู่ ที่นี่ มาอยู่กับคนพื้นถิ่นที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตาก วัฒนธรรมมันก็เลยผสมผสาน ที่นี่ก็เลยจะทานทั้งกะปินะคะ แล้วก็ทานทั้งปลาร้าค่ะ แล้วก็คำพูดนะคะ ภาษาที่พูดก็จะเป็นภาษาที่ผสมผสานระหว่างภาษาเหนือกับภาษาอีสานนะคะ นะคะ เพื่อนๆแกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอใส่ใบกะเพราแล้วก็ น่ากินขึ้นมาเลยทันทีค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันค่ะ แกงแบบบ้านๆนะคะ นี่ค่ะควันโชยเลยค่ะเพื่อนๆมะเขือปลูกเองน่ากินไหมคะ นี่ค่ะ แกงกินเองนะคะ เนื้อเนื้อเน้นๆไปเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ น้ำลายไหลแล้วหิวข้าวแล้วค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวางบนเคาน์เตอร์กัน ว้าว นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหน่อยจะตักแกงไปให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันค่ะ หมู่บ้านที่หน่อยอยู่นะคะ เพื่อนบ้านก็จะสนิทกันมากๆเลยค่ะ บ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน เพราะเราก็จะมาจากต่างจังหวัดเหมือนกันนะคะ บ้านหนึ่งมาจากนครสวรรค์ บ้านหนึ่งมาจากสงขลา บ้านหนึ่ง มาจากชุมพรนะคะ แล้วก็บางบ้านก็มาจากบุรีรัมย์ก็มีค่ะ มีอะไรเราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ แบ่งกันทานนะคะ วันนี้เราให้เขาพรุ่งนี้เพื่อนบ้านก็เอาของมาให้เราค่ะ นี่นะคะ แบ่งกันทานเดี๋ยวเราจะไปให้เพื่อนบ้านนะคะ บ้านใกล้ๆนี่จะทำงานจะอยู่บ้านกันตลอดค่ะ พี่กรณ์ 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 รับแกงหน่อยค่ะ แกงค่ะ แกงมะเขือค่ะ มะเขือหน้าบ้าน แกงใส่หมูแล้วก็ใส่ปลาร้า หอมฉุยเลย <laughs> แกงมะเขือของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหน่อยต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ